สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุมินตรา ไพบูลย์ มาจากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี คณะวิทยาลัยแพทยศาสตร์และการสาธารณสุข สาขาสาธารณสุขศาสตร์ วันนี้ดิฉันจะมาให้สุขศึกษาเกี่ยวกับโรคเบาหวานของผู้ที่มีกลุ่มเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานนะคะ ไปติดตามกันเลยค่ะ ดิฉันนางสาวสุมินตรา ไพบูลย์นะคะ ดิฉันมาจากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะ คณะวิทยาลัยแพทยศาสตร์และการสาธารณสุข สาขาสาธารณสุขค่ะ สาธารณสุขศาสตร์ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาให้สุขศึกษาในเรื่องโรคเบาหวานนะคะ ไม่ทราบว่าคุณลุงชื่ออะไรคะ
อ๋อลุงชื่อประจนสุดเนตร
ค่ะ
อะอายุสี่สิบเก้าปี
ค่ะ ไม่ทราบว่าคุณลุงมีความรู้เรื่องโรคเบาหวานมาก่อนหรือเปล่าคะ
ไม่มี
ค่ะ คุณลุง คุณ คุณลุงมีคำถามอยากทราบอะไรเกี่ยวกับโรคเบาหวานบ้างคะ
อ๋อ อยากทราบว่าเอ่อเบาหวานนี่ทำไมคนในชุมชนเขาเป็นกันเยอะ
ค่ะ สาค่ะ สาเหตุหลักๆของโรคเบาหวานนะคะ มีอยู่สองสาเหตุด้วยกันนะคะ โรคเบาหวานมาที่มาจากกรรมพันธุ์ค่ะ และพฤติกรรมนะคะ โรคเบาหวานที่มาจากกรรมพันธุ์ก็อย่างเช่น พ่อแม่หรือปู่ย่าตายายนะคะ ส่วนพฤติกรรมก็จะเป็นพฤติกรรมที่ใช้ในชีวิตประจำวันเราเลยค่ะ เช่นการกินการอยู่การที่เรากินของหวาน ของหวานที่มีรสจัดมากเกินไปนะคะ
อ๋อ แล้วทีนี้เรามีวิธีสังเกตเอ่ออาการของคนที่เป็นโรคเบาหวานยังไง
ค่ะ โรคเบาหวานคือโรคที่มีระดับน้ำตาลในเลือดสูงนะคะ หรือมากเกินไปจนไตรองรับไม่ได้ค่ะ น้ำตาลที่ออกมาจากปัสสาวะ ก็จะมีมดมาตอมค่ะ และวิธีสังเกตโรคเบาหวานอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราจะมีอาการอ่อนเพลียไม่กระฉับกระเฉง หิวน้ำบ่อย มีอาการคอแห้งบ่อย โดยเฉพาะเวลากลางคืนค่ะ นี่เป็นอาการของโรคเบาหวานค่ะ
อ๋ออย่างอ่อนเพลียแล้วก็หิวน้ำบ่อยนี่พอสังเกตได้แต่ไอ้ที่ว่าปัสสาวะแล้วมีมดเอ่อมาตอมที่ปัสสาวะนี่มันทุกวันนี้มันสังเกตไม่ได้เพราะคนส่วนใหญ่ทุกวันนี้จะเข้าห้องน้ำกันหมดก็เลยสังเกตตรงนี้ไม่ได้เรามีวิธีอื่นไหมที่จะทราบว่าเป็นเกี่ยวกับโรคเบาหวาน
ค่ะ ในจะในปัจจุบันนะคะ ก็จะมีการเจาะเลือดหาสาเหตุของโรคเบาหวานนะคะ ก็จะมีอยู่สองที่นะคะ เจาะที่หัวนิ้วมือหรือแขนพับค่ะ จะเป็นการเจาะเลือดหาสาเหตุระดับน้ำตาลในเลือดว่าสูงกว่าปกติหรือเปล่า แล้วก็สามารถรู้ได้เลยค่ะ ว่าเราเป็นโรคเบาหวานหรือเปล่าค่ะ
อ๋อ ระดับเอ่อน้ำตาล ในเลือดนี่ที่ว่าปกตินี่มันอยู่ที่เท่าไหร่ หรือ
ค่ะ
และก็ที่ว่าเอ่อมันเป็นระดับที่มากเกินไปแล้วก็เป็นโรคเบาหวานมันอยู่อยู่ที่ระดับเท่าไหร่
ค่ะ ระดับน้ำตาลในเลือดของคนปกตินะคะ ก็อยู่ก็จะอยู่ในช่วง เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย ค่ะ ส่วนระดับน้ำตาลในเลือดของผู้ที่เสี่ยงเป็นโรคเบาหวานนะคะ ก็จะอยู่ในช่วง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบหก ค่ะ ส่วนระดับน้ำตาลของผู้ที่เป็นโรคเบาหวานแล้วก็จะอยู่ในช่วง หนึ่งร้อยยี่สิบหก ขึ้นไปค่ะ คุณลุงอยากทราบอะไรอีกไหมคะ
ก็อยากทราบว่า ถ้าเกิดเอ่อเรา เอ่ออยากเอ่อจะแนะนำเพื่อนที่อยู่ในชุมชนว่าให้ไปตรวจเอ่อสุขภาพว่าหรือว่าไปเจาะเลือดดูว่าเป็นโรคเบาหวานหรือไม่นี่จะ ให้เขาไปเจาะที่ไหน
ค่ะ ส่วนใหญ่นะคะก็จะไปเจาะที่โรงพยาบาลค่ะ แต่ในปัจจุบัน โล เราไม่สามารถหรือเราไม่สะดวกที่จะเดินทางไปในไปในโรงพยาบาลชุมชนโรงพยาบาล รัฐหรือโรงพยาบาลเอกชนทั้งในอำเภอหรือในตัวจังหวัด ก็จะมีโรงพยาบาลชุมชนนะคะ สามารถไปเจาะเลือดหาสาเหตุว่าเราเป็นโรคเบาหวานได้ค่ะ
เราจะรู้ทันทีไหมว่าเราเป็นเบาหวานหรือเจาะแล้วต้องรอ เอ่อทางโรงพยาบาลนัดอีกที
สำหรับการเจาะเลือดหาสาเหตุนะคะ ก็จะรู้ได้เลยค่ะ ว่าเป็นหรือไม่เป็นนะคะ
ถ้าเกิดเรารู้ว่าเราเป็นโรคเบาหวานอย่างสมมติว่าลุงไปตรวจรู้ว่าลุงเป็นโรคเบาหวาน อยากทราบว่าค่ารักษาพยาบาลน่ะมันแพงไหม
ค่ะสำหรับค่ารักษาพยาบาลนะคะ ก็ไม่แพงเลยค่ะ เพราะเรามีสิทธิ์รักษา สามสิบบาท หรือคุณลุงจะใช้สิทธิ์ ของผู้ของสิทธิ์บัตรทองก็ได้ค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ สามารถรับยาได้ที่โรงพยาบาลชุมชนได้เลยค่ะ
เห็นเขาเอ่อแนะนำมา ในเบื้องต้นเคเคยได้ยินว่าเออถ้าเกิดเป็นโรคเบาหวานให้ เอ่อ นำลูกอมที่มีรสหวานติดตัวหรือว่าอาจจะเกิดบางคนเขาเป็นแล้ว ก็ให้กินอะไรนะกินสับปะรด
ค่ะ
เพื่อปรับระดับน้ำตาลนี่มันมันถูกต้องหรือไม่
ค่ะ เป็นแล้วถึงกินของหวานนะคะ เพราะว่าในช่วงนั้นผู้ป่วยมีระดับน้ำตาลในเลือดที่ต่ำกว่าปกติ น้ำตาลในเลือดที่ต่ำลงมากก็จะทำให้มีอาการอ่อนเพลีย ก็เลยต้องทำให้ ระดับน้ำตาลในเลือดกลับมาปกติ ก็คือการกินของหวานเข้าไปค่ะ ในน้ำตาลในเลือดอยู่ปกติแล้ว แล้วจะไปไหนนอกจากจะพกของหวานแล้วก็ต้องพกบัตรผู้ป่วยโรคเบาหวานไปด้วยนะคะ
ทีนี้เกี่ยวกับ โรงพยาบาลเวลาเราเป็นแล้ว เราจะไปรับยานี่ เรามีช่องทางในการรับยา ที่สะดวกต่อเรานี่ หรือว่าใกล้ๆกับที่เรา อยู่ในชุมชนนี่สามารถรับได้ไหมหรือเราต้องเดินทางไปที่โรงพยาบาลของรัฐที่อยู่
ค่ะ ทุกวันนี้ก็สามารถรับ
ประจำอำเภอ
รับยา ได้ที่โรงพยาบาล ชุมชนได้นะคะ หรือจะมีตัวแทนอสมมาแจก ถ้าเราไม่สะดวกหรือไม่สามารถเดินทางไปรับยาที่ในโรงพยาบาลอำเภอหรือโรงพยาบาลจังหวัดนะคะ
เอ่อถามอีกข้อหนึ่งคือ ถ้าเกิดเรารู้ว่าเราเป็นแล้วนี่สมมุติว่า พรุ่งนี้ไปตรวจรู้ว่าเป็นนี่มันมีวิธีที่จะรักษาให้หายได้ไหม
ค่ะสำหรับโรคเบาหวานนะคะ โรคเบาหวาน โรคเบาหวานเป็นแล้วไม่สามารถรักษาให้หายได้ค่ะ แต่ต้องมีการควบคุมระดับน้ำตาลให้อยู่ในระดับปกติ เป็นการควบคุมพฤติกรรมการกินค่ะ พยายามพยายามไม่ให้กินข้าวเหนียวนะคะ ให้กินข้าวสวยแทนค่ะ หลีกเลี่ยงอาหารที่มีรสหวานจัด เครื่องดื่มพวกน้ำอัดลมไม่ให้ไม่ให้กินมากเกินไป ถ้าเราไม่สะดวกหรือไม่สามารถเดินทางไปรับยาที่ในโรงพยาบาลอำเภอหรือโรงพยาบาลจังหวัดนะคะ
เอ่อถามอีกข้อหนึ่งคือ ถ้าเกิดเรารู้ว่าเราเป็นแล้วนี่สมมุติว่า พรุ่งนี้ไปตรวจรู้ว่าเป็นนี่มันมีวิธีที่จะรักษาให้หายได้ไหม
ค่ะสำหรับโรคเบาหวานนะคะ โรคเบาหวาน โรคเบาหวานเป็นแล้วไม่สามารถรักษาให้หายได้ค่ะ แต่ต้องมีการควบคุมระดับน้ำตาลให้อยู่ในระดับปกติ เป็นการควบคุมพฤติกรรมการกินค่ะ พยายามพยายามไม่ให้กินข้าวเหนียวนะคะ ให้กินข้าวสวยแทนค่ะ หลีกเลี่ยงอาหารที่มีรสหวานจัด เครื่องดื่มพวกน้ำอัดลมไม่ให้ไม่ให้กินมากเกินไป น้ำผลไม้ที่มีรสหวานจัดค่ะ ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ผลไม้ที่ไม่ควรกินอย่างยิ่งก็เช่น มะละกอสุก มะม่วงสุก ทุเรียน พยายามหลีกเลี่ยงนะคะ ค่ะ เราควรป้องกันไม่ให้เป็นโรคเบาหวาน นะคะ ถ้าเป็นแล้วไม่สามารถใช้ชีวิตได้ปกติ ไปไหนมาไหนก็ต้องพกของหวานนะคะ ควรป้องกัน ควรแก้ไขที่พฤติที่พฤติกรรมการกิน การออกกำลังกาย พฤติกรรมการ การกิน ลดการกินของหวานค่ะ ค่ะ วันนี้ ขออนุญาต สอบถามแบบสอบถามนะคะ ที่คุณลุงได้รับความรู้จากหนูไปนะคะ คุณลุงมีความรู้ของโรคเบาหวานในระดับใดนะคะ หนึ่ง ผู้ป่วยโรคเบาหวานจะมีนะจะมีน้ำตาลในเลือดระดับใด หนึ่ง ต่ำกว่าปกติ สอง สูงกว่าปกติ
สูงกว่าปกติ
ค่ะ สอง ผู้ป่วยโรคเบาหวานมีอาการอย่างไร หนึ่ง ปัสสาวะบ่อย มีมดมาตอมที่ปัสสาวะ สอง แน่นหน้าอก
ข้อหนึ่ง
สาม การดื่มน้ำของผู้ป่วยโรคเบาหวานที่สัมพันธ์กับการปัสสาวะในลักษณะใด หนึ่ง ดื่มน้ำมาก ปัสสาวะมาก สอง ดื่มน้ำน้อย ปัสสาวะน้อย
ข้อหนึ่ง
สี่ นะคะ ผู้ป่วยโรคเบาหวานจะมีโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดโรคใด หนึ่ง มะเร็ง สอง ตาบอด
ตาบอด
ห้า นะคะ อาการต่อไปนี้จะเป็นอาการของผู้ป่วยโรคเบาหวาน หนึ่ง เหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย ไม่มีแรง สอง มีความกระฉับกระเฉง
ข้อหนึ่ง
ผู้ผู้ป่วยโรคเบาหวานทำไมถึงระมัดระวังไม่ให้เกิดบาดแผล หนึ่ง เพราะรักษายาก สอง เพราะไม่มีการรักษา
ข้อหนึ่ง
ผู้ป่วยโรคเบาหวานควรกินยาอย่างไร หนึ่ง กินยาเพื่อนที่มีอาการคล้ายกัน สอง กินยาตามแพทย์สั่ง
กินยาตามแพทย์สั่ง
อาหารชนิดใดต่อไปนี้ที่ผู้ป่วยโรคเบาหวานไม่ควรกิน หนึ่ง ข้าวเหนียว สอง น้ำพริก ผักนึ่ง
ข้าวเหนียว
ผลไม้ชนิดใดที่ผู้ป่วยโรคเบาหวานควรหลีกเลี่ยง หนึ่ง ทุเรียน สอง แอปเปิ้ล
ทุเรียน
ค่ะ ใครต่อไปนี้มีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวานมากที่สุด หนึ่ง คนผอม สอง คนอ้วน
อ้วน
ค่ะ